พูดชื่อมีอึ้งพิธีกรตัวแม่ถูกหนุ่มในวงการส่งถังขยะให้วันแต่งงาน แช่งให้โดนทิ้ง ผู้ส่งถังขยะให้พูดชื่อช็อกแน่ เพราะความสวยความแซ่บเป็นเหตุหรือเปล่า เมื่อล่าสุดนักแสดง พิธีกรตัวแม่อย่างบุ๋ม ปนัดดาได้มาเปิดใจในรายการโดนเทเซมาที่แพท กับแพทณปภาย้อนเล่าเรื่องราวแซ่บสุดปาก เคยถูกผู้ชายคนในวงการบันเทิงคนหนึ่ง โกรธเพราะถูกเท มีการส่งถังขยะมาให้ในวันแต่งงาน โดยบุ๋ม ปนัดดาเล่าว่าเป็นคนในวงการ แต่ไม่ได้เป็นดาราทำงานด้วยกันหลายงานมาก กระทั่งเขาชวนไปออกเดทที่โรงแรมหรูนั่งทานข้าวด้วยกัน สายตาเราก็ไปสะดุดที่การ์ดห้องแถม ระหว่างนั้นเขาก็พูดชมเราไปเรื่อยๆ จนเราเริ่มอึดอัดเลยขอตัวไปห้องน้ำหยิบกระเป๋ากลับบ้านเลย เพราะเรารู้ทันทีว่าอนาคตคืออะไร ซึ่งเราไม่ชอบแนวนี้ ถ้าเราชอบเราอยากได้เราจะจองห้องเอง หลังจากนั้นเขาก็โกรธมากในวันที่เราแต่งงานกับพ่อของอันดา ของขวัญที่ได้จากเขาก็คือถังขยะกับข้อความว่า เผื่อวันที่คุณโดนทิ้งคุณจะได้ใช้มัน แรงมากถ้าพูดชื่อก็คือรู้จัก